เพิ่มประสิทธิภาพการเตรียมตัวอย่างด้วยเครื่อง Positive Pressure Processor คุณเคยเจอปัญหาการสกัดที่ไม่สม่ำเสมอหรือไม่ Solid Phase Extraction แบบเดิมอาจทำให้ผลลัพธ์ไม่คงที่ เครื่อง Positive Pressure Processor หรือ พี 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 ใช้แรงดันบวกที่สม่ำเสมอ ทำให้ตัวอย่างทุกหลุมได้รับแรงดันที่เท่ากัน ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ การสกัดที่รวดเร็วขึ้น และลดการสูญเสียตัวอย่าง เหมาะสำหรับห้องปฏิบัติการทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานวิเคราะห์ยา การตรวจสอบสิ่งแวดล้อม หรืองานนิติวิทยาศาสตร์ ยกระดับการเตรียมตัวอย่างของคุณด้วยเครื่อง Positive Pressure Processor หรือเครื่อง พี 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 แล้ววันนี้